เปิดบ้านเสนาเพชรครองรัก 30 ปีนางเอกดังซุ่มมีลูก 4 คน เป็นคู่รักที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมายาวนาน สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ แตน ราตรีและสามี เพชร-พุฒิพงศ์ พรหมสาขา ณ สกลนคร ซึ่งทั้งคู่ครองรักกันมา 30 ปี มีเรื่องราวในชีวิตเกิดขึ้นมากมาย ทั้งความรักที่ต้องหลบซ่อน แอบไปให้กำเนิดลูกที่ต่างประเทศ เคยเลิกกันเพราะนิสัยของฝ่ายชาย เมื่อก่อนอาจจะเป็นที่ต้องห้าม ดาราต้องห้ามมีแฟนห้ามมีสามี มันก็เลยเคยชินมาตลอดคนก็เลยไม่เห็นภาพว่าเราเป็นสามีภรรยากัน ถามว่าคบกันมากี่ปีถึงจะมีลูกด้วยกัน แตนได้ตอบว่า 2 ปีกว่า ตอนนั้นเขาไม่ค่อยห่วง ห่วงที่เราต้องถ่ายละครอยู่ ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าบุญของเราหรือเปล่า เราก็บอกลูกว่าถ้าจะอยู่กับแม่อย่าทำให้ท้องใหญ่ เพราะแม่ต้องถ่ายละคร อีกอย่างบ้านพี่ก็ยังเป็นคนหัวโบราณอยู่ พ่อแม่ก็ยังคงรับไม่ได้ ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองละครใกล้จะจบแล้ว ยังเหลือที่ต้องถ่ายอีก ตอนนั้นพี่เอ๋ไพโรจน์เขาเป็นเจ้าของละครเรื่องนี้ เขาก็บอกว่าตัวร้ายไปไหน ติดต่อก็ไม่ได้ พี่ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกว่าพี่ไปเมืองนอกไปด่วนเลย มีงานเดินแบบติดต่อไว้นานแล้ว พี่ต้องอ้างแบบนี้ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเหลือแค่2ซีน เขาก็เลยใช้แค่เสียงโทรศัพท์ เปิดชมหน้าลูกๆทั้ง4คน ครั้งแรกของนักแสดงรุ่นใหญ่ แตน ราตรีวิทยวัฒน์และสามีเสนาเพชร ที่ไม่เคยพาออกสื่อที่ไหนมาก่อน ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนสวยหล่อได้พ่อแม่มาเต็มๆ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับคู่รักรุ่นใหญ่อย่างแตน ราตรีวิทยวัฒน์และสามีเสนาเพชรพุฒิพงศ์พรหมสาขา ณ สกลนคร ซึ่งทั้งคู่ได้ครองรักกันมากว่า 30 ปี แล้วมีลูกด้วยกันทั้งหมด 4 คน และต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่มีคุณพ่อและคุณแม่เป็นดาราที่อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแต่ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่กลับไม่ค่อยพาลูกๆมาออกสื่อสักเท่าไหร่ จนเกิดคำถามจากสังคมว่าเหตุใดถึงไม่ค่อยพาลูกๆมาเปิดตัวกันสักเท่าไหร่ โดยทางด้านแตน ราตรีและเสนาเพชรนั้นมีลูกด้วยกันทั้งหมด 4 คน แบ่งเป็นผู้หญิง 3 คนและผู้ชาย 1 คน